สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ OSEC ค่ะ One Stop Export Service Center ค่ะ วันนี้เราเปิดบ้านต้อนรับผู้ที่มาใช้บริการจริง และอยากจะได้คำแนะนำจากพวกเขาค่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่กับพี่ท่านแรกค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
เอ่อชื่อชัยนันท์ครับผม
คุณชัยนันท์จากบริษัทอะไรคะ
ยูเต้นโลจิสติกครับ
อ๋อ แล้วที่บริษัทค่ะมีโอกาสได้มาใช้บริการ OSEC บ่อยแค่ไหนคะ
ก็มาทุกวันครับผม
มาทุกวันเลยใช้บริการอะไรกับพวกเราบ้างคะ
ทุกวันเลยใช่ครับ เอ่อเกี่ยวกับส่งออกครับผมอะไหล่รถยนต์อะไรเงี้ยครับ
อืม และมีการขอเอกสารหรือว่าติดต่อหน่วยงานไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็เป็นกรมการค้าต่างประเทศคอตอด้านในครับ
อืม แล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับจากที่นี่ค่ะ
ก็ได้ความรู้แบบส่งออกอะไหล่รถยนต์อะไรเงี้ยครับแบบฟอร์มต่างๆครับผมไม่ว่าจะเป็นฟอร์มดีฟอร์ม ซี โอ ส่งไปประเทศต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วคิดว่าทางเราน่าจะมีอะไรต้องปรับปรุงบ้างไหมคะ
ส่วนตัวผมเองไม่มีครับผม
อืม แสดงว่าได้รับบริการจากพวกเราอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ และตอนนี้ค่ะอยากจะสอบถามค่ะว่าคุณพี่ชื่ออะไรมาจากบริษัทอะไรคะ
อ๋อผมชื่อเจษฎาครับวิวัฒน์เรืองชัยอ่าเป็นตัวแทนชิปปิ้งจากอ่าบริษัท แอล เอฟ Logistics ครับ
อืมแล้ว
ซึ่ง ครับ
ค่ะที่บริษัทนี้มีการติดต่อกับทาง OSEC บ่อยมากไหมคะ
ก็ทุกวันนะครับมาใช้บริการที่นี่ทุกวันค่อนใช้ใช้บริการที่นี่ค่อนข้างสะดวกรวดเร็วแล้วก็เบ็ดเสร็จดีครับ
อืมแล้วสำหรับที่นี่ค่ะหน่วยงานไหนที่มีการติดต่อเป็นพิเศษไหมคะ
ครับก็ อ่าจะเป็นอ่าอ่าขอเฮลนะครับขอเฮลเพื่อส่งออกของผมส่วนตัวบริษัทผมจะเป็นอ่าส่งออกนมนมผงครับก็ขอที่ที่แผนกส่งออก
อืม ค่ะ แล้วก็ได้รับประโยชน์อะไรจากที่นี่ที่ประทับใจมากๆ
อ๋อจากที่ประทับใจที่สุดนะครับคือแบบการบริการแบบเบ็ดเสร็จมีเป็นระบบแล้วก็มีเอกสารอะไรที่ชัดเจนที่นี่แล้วก็อ่ามีแบบเบ็ดเสร็จครบทุกอย่างมีทั้งหมอมีทั้งหมอตรวจแล้วก็มีอ่าหมอเซ็นอยู่ที่นี่แล้วก็ได้รับความสะดวกแล้วก็ไปมาสะดวกครับ
อืม
ครับผม
แล้วสำหรับข้อติชมแนะนำนะคะอยากจะให้พวกเราพัฒนาอย่างไรบ้าง
เอ่อในส่วนตัวผมนะครับในฐานะที่เป็นตัวแทนของบริษัทก็ก็ไม่มีอะไรติชมครับเพราะว่ามีแต่บริการได้รวดเร็วแล้วก็ค่อนข้างที่สะดวกมากแล้วก็สถานที่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่อยู่ในอ่าสถานที่แห่งนี้คือโอเคที่สุดแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้ให้คำแนะนำกับพวกเราด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ค่ะ OSEC ค่ะ One Stop Export Service Center ค่ะพร้อมที่จะให้บริการกับทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอค่ะ